ความขัดแย้งในพรรคเพื่อไทย การลาออกของนางสาวแพทองธารจะช่วยหยุดการแตกแยกพรรคหรือไม่ ความลังเลใจของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวงการเมืองไทย แต่คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยมองว่าสาเหตุหลักอาจไม่ได้มาจากความต้องการที่จะหยุดการแตกแยกของพรรคเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายที่มีผลจากคำวินิจฉัยของศาล และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คนมองข้ามไปคำวินิจฉัยที่ชี้ถึงการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้น สามารถทำให้นางสาวแพทองธารต้องลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ตามกฎหมาย ซึ่งก็เป็นเหตุผลให้เธอต้องลาออกในทันที คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าการลาออกนี้อาจเป็นเพียงการประนีประนอมเพื่อรักษาสถานะของพรรคและหยุดการแตกแยกภายในพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดจากการบริหารภายในพรรคที่เหมือนกับการบริหารบริษัทจำกัด ที่ให้เจ้าของหรือประธานสั่งการทุกอย่างทำให้พรรคเสื่อมเสียศรัทธาจากคนในพรรคเอง แต่ที่น่าสนใจคือคุณหญิงสุดารัตน์ยังยกคำถามเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของผู้ที่ได้ประโยชน์ หลังการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าพรรคทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการบีบให้ลาออกหรือไม่ นี่เป็นจุดที่อาจจะเป็นการแตกต่างความคิดในหมู่คนในพรรคเพื่อไทย ทั้งนี้การลาออกของนางสาวแพทองธารยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจมีความเป็นไปได้ที่เธออาจจะกลับมาบริหารพรรคอีกครั้งในอนาคตหรือว่าจะเป็นการถอยจากการเมืองโดยสิ้นเชิง คำตอบอาจจะเปิดเผยถึงความซับซ้อนของการเมืองไทย และกระบวนการทางการเมืองในพรรคเพื่อไทย คุณคิดว่าการลาออกของนางสาวแพทองธารจะส่งผลต่อการเมืองไทย และพรรคเพื่อไทยอย่างไร ความเห็นของคุณจะช่วยเพิ่มมุมมองที่หลากหลาย และสร้างการอภิปรายที่มีคุณค่าในประเด็นนี้